สบายดีวันนี้อยู่กับช่อง C H A Y S u g g E s T C H A N N E L นะวันนี้ก็สิมาตาม่ำตำต่ำตำต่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 ำจังนะวัตทีดิบหาจชิม,มีมันละกอมันละกอคือมึงห้องบ้านเฮานะมางห้องบ้านเฮ่อนี่คือหนึ่งสองวัตถุดิบหอาชิม,มีมาก โชยเมทโต้นะมะเขือเทศภาษาบ้านเอากับมกเล่นคิวกัมเบอร์ภาษาบ้านเอากับมกแต่งเนาะมักแต่งขั้นภาษาบ้านในภาษาไทยกับมกแต่งกัวนาะภาษาบ้านเอามักแต่งยานแล้วก็มีทั่วพักยาวเนาะพวกวพักยาวคือทั่วบ้านเราเลยอ่ะอันนี้ก็มักกระหินเนาะ เม็ดกระเทียมเข้าไปครับเอามาลองกันเลยตั้งแต่อันตั้งแฉบแฉบแฉบพี่น้องเอ้ยแต่วิธีการทำเนาะผมมีนมยังหลายขั้นตอนเนาะผมมีนมยังหลายขั้นตอนนะดิสกาลิกเนาะกาลิกกาลิกก็คือมักกระเทียมม็ดกระเทียม นี่คือไอ่เนี่ยวะชิลีนะชิลีคิสปี้ก็ได้ชิลีเลดชิลีคิสปี้หรือว่ามักเผ็ดมักเผ็ดแห้งบ้านเอานะมักเผ็ดกระใส่หลายเนาะมักขูดเพ็ดกระใส่น้อย ต่สำหรับเขากินเพชรบุค่อยได้ปะไหนเนาะมาชิพใช่ประมาณสามชิพนูวนนะสา,สามใส่หน้าสามโอ๊ะโอ,โอ๊เนี่ยก้อนต่ำกันเนาะยืไขยู่ห้องอยู่หอ,อยู่อย่างกันนี้เนาะยู่สั้นสูงกะเอาอย่างห้องนิดนึงเนาะ๋ยวมันสิทะาลุ่ม ต้องของันใจเขานะวิธีการเกได้ยานะตั oh, okay. ้มโม้อ้อองาไม่นหม้อหมอมัน้อนแล้วเนาะเราจิลวกเส้นในเส้นอย่างว่าเฮินมาเส้นใน วน้อมามากๆว้น้องมา,มากเนาะน่าจะเป็นเส้นไในเส้นบะหมีไนะ่ไข่นาะเส้นมีไข่ลงไปเนาะ <c oughs> เส้นมีไข่เส้นมีไข่เส้นมี <c oughs> ลงไปแล้วเนาะทีนีงเอาคลิปตรงนี้เนาะ พี่ค้าน,ะ,นะมือซ้อมมาแต่เก็บตามตามตาม,ตามยังไงนะออยู่ในขั้นตอนการตั้งแล้วตอนนี้น <S 1> <S 1> โอเคพอทำลายมันสิกกสิทตะจะอ,อันนี้แม่นจองนะจองวัตถุดิบของเราต้องมีจองน้ำเอ้ยวัแม่นอาวุธอาวุธเ,เครื่องมือเครื่องมือแม่นอ,อาวุธ ันนี้แม่นไหนสุก้านะสุก้าสุก้าเฮาสิบ่ใส่น้ําตาลเฮาใส่สุก้แทนเนาะโอเคเปวกสิมาป้งนวกใส่คือบ้านเฮาเนาะใส่ป้งนคือเก่าใส่หลายใส่หลายใส่น้อยใส่น้อยใส่ใส่หลายกลหลายเนาะป๊ ไอ้นมตกเนาะเฮาใส่เนาะยี่ห่อนี้เพราะว่าเฮาเป็นพริซเตอร์อนะเฮาใส่ยี่หอนี้เดี๋ยวเขจ้ยกเลิกพรซเตอร์พรซเตอร์บายเซตเนาะขเอ้นเฮาปิดก่อนเนาะอปิดก่อนน่าสิสุกเลยอโอเค ບໍ່ຢາກໃຫ້ເສັ້ນມັນອັນນັ້ນຫຼາຍເນາະເກອົາໃສ່ນ້ຳກ່ອນແเดี๋ยวมันິ นี่ลืมแล้วนี่ปะหนเอ่อต่อไปนะเฮาช่วไม่ชั่วนะลงไปเลย แซ่บเนาะอันนี้ปลาแดกนะเนาะปลาแดกใส่แซ่บประมาณบุก้าใส่หลายเนยี่ยยำยำเป็นครีมนะปลาแดกใส่คนแดกนะ you <laughs> คิวคอมเบอร์ใส่ใจน่วยนึงเนาะคิวคอมเบอร์นะทั้งกิน่นทั้งต่ำพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะกูจนจำเป็นต้องใส่มี่นะเพราะว่าเวลามือเอามามีมี่มา้ 你们呢？ เขาสิตับไปตอนต่ำแล้วเนาะตอนซิมเลยตอนเทสเลยเนาะโอเคเอาวันนี้กับต่ำเป็น,ปนแล้วไปทีมฮอยเนาะ <c oughs> เอามๆๆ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 อาลองซิมไปเลยเอาสิมีจี้ซีสเนาะแล้ซสิมีสติกกี้ <c oughs> Mm จ้ามีน้องทำมียัยนี่ มาเริ่มาเด้อพี่นะ้องกินข้าวแรแล้วกันตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงอะประมาณเจ็ดแปดโมงแรงเนาะถ้าบอกภาษาพัน้องก็ประมาณอืมนัะ่ะ

ก็เลยมีโอกาสได้เฮ็ดกินว้ายด้วยโซ้พี่น้องเปง็่หผักตกซำนะทำไมเนาะจะมีไส้แตกไส้ทั่วเนาะมีต่ำของ after that i'm Oh, qué bien, ¿no? ¿no? हरे बडा Mà đỡ Dù phải dùng hơn như sang phứ cao Mới phải sai Nói nhanh đi rồi Tại sao mình không này? นะเผ็ดเนาะพวกตี๋เขากินเผ็ดหมดเลยเนาะนี่เขาใส่ตั้งสามิเม็ด ขาลงนะขาลง <ś c oughs> <ś c oughs> สำหรับคำว่าขาลงนี้หมาโคนงไม่เข้าใจเนาะผู้ใดบ่บุหูก็คือจะบุ่เข้าใจ เดีเาสายไรุ variance, ่นนะ ครเคยคปเคยเป็นมยนไปนี้ทักทายมาเนี่ย,ยนเสื้อนี้ซื้อมาความผ้าคันมือแล้วกล้องเอียงวะี่เอียงต่ำกล้อง เพชรดนะปากเปิดนะเดี๋ยวว่เป็นยังสู้ๆเพื่อเอฟซีนะเอฟซีเอฟซีเห็นเอฟซีคอมเมนต์มาตามคำขอไม่ได้ให้ต่ำมากุ้ง Nhưng khi clip kiếp làm hung mà Nghe tầm mới bừng บางข้อเขาไม่ไมว่าร้องเพลงกับเพียนเนาะเอาหากับเฮียนเฮียนะเนาะมันก็เลเพียนเนาะเป็นธรรมาดาเนาะของคนเป็นไม่ไหมเนาะ chỉ với con sốt lắm Với anh lại dùng điều kìa con điều Nó con điều oh bớt trời nữa คลิปนี้ผมมียังหลายเนาะแต่ชิจบคลิ๊บไม่เงเท่านี้นะต่อไปยากกระเบิ่อหละ่ะกต่ถ้าไม่คลิปนี้ก็ไลค์ก็แชร์เนาะกดติดตามนะซับสครายนะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ฮาร์ดให้คลิปต่อๆไปนะ บอกว่าจะเป็นคลิปกินเลยว่าคลิปโคบเวอร์นะมู้นบอกมู้นอคอมเมนต์มานะได้เนาะคำใดบุสุภาคำใดบอเนั่นก็ขออภัยเนาะมาหน้าทีน่นี้อะไรมันยากมันเกินนะกนบขออภัย ้ากันพรุ่งนี้าหลรนะขอเก้าขอหลับสบายดีบาย,บาย